อืมเขาก็พอเป็นแถวคือเก่าจ้าเขาอยู่ปลาลางก็ได้เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่า
แต่ก็จักสิหลายปานใดเนาะ
นี่จ้ะสามใบเทา อาด ดอกนี้ยังคักอ้ายเพิ่งนี้
โอ
โอ้้ยเอ
เปิดบาด้นี้เอ้ย
ย โอ้ย ดอกนี้แบบงามเลยจ้ะอาด งามแท้อ้าย
โชค สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้ะ
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่สี่เนาะค่ะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
พิกัดวันนี้เฮาว่าสิบ่ขึ้นภูขึ้นเขาจ้ะมื้อนี้พาหาเลาะปลาลางเนาะ
แม่นครับผม
ขึ้นสองมือติดเมื่อยจ้ะพี่น้อง ก็ไปลุ้นไปชมก็แม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าหาเห็ดปลาลางมื้อนี้เฮาสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้าพิกัดปลาน้องเมกเนาะ
ไป แม่นครับผม
ไปไปจ้ะ
ไปครับผม เริ่มต้นเข้ามาเด้อครับผมมื้อนี้
พอละไอ้
มาเลาะเบิ่งเห็ดกอครับผม บ่ได้ขึ้นเขาครับมื้อนี้ หาปลาลางก่อนครับ ดอกแรกแห้งหวานครับผม กอแดงแกงหวานครับผม ดอกงามๆอีกคือเก่าครับ
จ้ะ อ๋อเมื่อกี้เห็นดอกน้อยกว่าเมื่อกี้บานนี่
อ้อ
อ๋ออ๋อบ่โอเค
<laughs> เป็นเม็ดกระดุม
อืมใหญ่ละใหญ่กว่ากระดุมละไอ้
กระดุมเกง นี่ครับผมนี่โอ้ตาหักขนาด
ตาคือคนเห็นบ่
<laughs>
<laughs>
คืออยู่
อืม ผ่านผ่านผ่าน จ้ะ
นี่
นั่นตัวนี้อุ
อุ้ย
้ ย
งามเนาะ
อืม สุดยอด นี่นี่ดิ
ดอกกำลังพอดีครับผม
นี่จ้ะ
ยำเปาะเปาะเปาะเอ้ย
อ่าดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่
บานแล้ว
บานแล้วจ้ะ อึบ
โอ้ยบานงามเลยครับ
โอ้ย งามค่ะท้องขาวจูนพูน ดอกนี้ก็สวยจ้ะ เฮ
เปิดบานนี่เอ้ย
้ย ปาด คืองามคู่แท้ไอ้
งามแห่งครับผม งามแพ็คคู่เนาะ
เขาเห็นว่างามคู่ได้เนี่ย แพ็คคู่สวยๆเลยจ้า
อืม
อุ้ยดอกนี้อ่ะ
สูงเป็นเพนขายาวเนาะ
เอ้ ย พอดีเลยจ้ะ จ้ะ อืมอีกจ้ะ บ้านปานไหนอันนี้ อีกจ้ะบ้านในเขาสีไปไหนเลยนี่ ทำไมหรอ
ถือบ่
โดน <laughs> นี่ไอ้
ใช่ละ
นี่ นี่หนึ่งดอก
ดอกงามเนาะ
งามแล้วเนาะ อึบ จ้ะ อุ้ย
อืม มางามแต่ครับผมบัด
แป๊ดเลย โอ้ยขาผมก็อ้วบๆไป
เฮ้ย
งามแห้งจ้ะพี่อีกดอกนึงไอ้
ใช่ละ เห็นแบบแบบบ่
เย้
อ้าวดอกนี้ก็สวยนั่นดิข้างกันเอาคิดนะ
ทางไหน
นั่นดิ
นี่บอก
แม่น
อ๋อกี้บ่เห็นเห็นแต่ดอก
เอาสองดอกวันครับผม
พัด ขาลึก จ้ะ อืม จ้ะ
เปิดเบิ่งแล้วอยู่โฮมเฮ็ดก่อครับผม
เฮ็ดหยังไงเบิ่งเขาดง
เพิ่งเข้าดง
เอ้าเขา
เอา
บ่เคยเก็บได้หรอไหม อ๋อนี่เดดอกใหญ่เพิ่นอ้าย
เพิ่นเกิดอยู่โฮมเฮ็ดก่อเลยเนาะ
แม่นจ้ะ อ๋อนี่ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ ดอกบานเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เขาหน่อยหน่อยเนาะ
เพิ่นเขาหน่อยเขาค่ำครับ
จ้ะ เอาให้เพิ่นขาวโตจ้ะ อุ้ยคือดอกงามจ้ะ
ออกเนาะ
อุ้ยเห็นน้องเนาะเห็นน้อยเดียวเองเนาะ
พุ่นครับไปพุ่นเลยครับพุ่น
โอ้ยหลายดอก โอ
อืมอุ้ย
้ นั่น
น่ะ โอ้ออกคู่เห็ดด้วยครับไป ออกไปเรื่อยๆอุ้ย
โอ้ย ไม่ได้มีดอกเดียวได้อ่ะนี่ อืมแห้งแห้งโอ้ยขาเพิ่น
ขาแบบอวบ
แต่อ่อนซ้อนแห้ง อันนี้บัง สองคือกันนี่อ่ะนี่ สองหรือสามพุ่นนะสามพี่
อุ้ยดอกน้อยๆเพิ่นก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยมีแต่ดอกเป็นตาหัก นั่นละมั้ง อันนี้เพิ่งเขาดงบ่โอ้เพิ่งเขาหน่อยจ้ะ
เขาน้อยเขาน้อย
นี่อีกจ้ะ เกิดนี่ เครือใหม่ เขาหน่อยจ้ะ ก็แดงต่อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
อดสายตามา
ป๊า นี่แห้งจ้ะ
เฮ้ย
เต็มไม้เต็มมือได้แบบนี้เลือผล
แต่หลังคาหัวน้อยๆหนึ่งครับผม
นิดนึงบ่เป็นหยังจ้ะ สีเครื่องตาหลาย
เครื่องตาหน่อยเนาะ
จ้ะ
ไปครับผมรุนน้ำกันอีกครับ มาไก่ทางรถแท้ครับ บ่คือยานเลยเนาะ
บ่ย่านจ้า หลังคารั่ว นี่จ้ะ ห้องนี่แต่เก่าคือดอกใหญ่มันคือดอกหน่อย อืม พวกที่เขียนเบิดเลยจ้ะ มันจะแม่นบ่ไอ้
แม่
ปาด
อันนั้นดอกใหญ่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดอกใหญ่มาก เอาอันต้นหนึ่งออกต้นหนึ่งเด้งขึ้นไปบ่ ปุ้ยขากะใหญ่พี่น้องจ้า จ้ะ อีกจะไม่ขี้เคี้ยวหันเห็น ข้างๆกันจ้ะ
นั่น
สองคนด้วย
โอ้ย
<laughs> แต่ว่าสองกับ
โอ้ยดอกสอง
สองกับน้องน้อยมินิมินิ อู้กรอบแห้งบ่ต้องตัดเลยจ้า อ๋ออ๋อ โอ้ขาก่อน อืม อ่าเปิดออกเห็นตั้งสองคนอ่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่ดิ
อ๋อ น่ะ
จ้ะ
นี่ไปตองโป๊กกันเลย
อืมไม่ต้องบางไหวให้พวกกิ๊กจ้ะ โอ้เลิกแฮง ถึงจะจิ้มเอาด้วยจ้ะ จ้ะ ขอดงจ้ะ
อืมกระโดงครับมันออกรอบไม่ยังนอกแถวนี้เนาะ
นี่จ้ะ
เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยครับแบบอุ้ยสี่ดอกคนนี้จริง
รอหนึ่งเลยเนาะ
กอหนึ่งเลยครับผม
จ้ะ
พี่ดอกหนึ่งกิ๊ก
ดอกใหญ่ๆนี่เนาะ อืม ใหญ่ๆกลมๆจ้ะ ดอกนี้แบบงามเลยจ้ะ นี่ก็เหมือนแต่ดอกงามหน่อยเนาะ
แม่นครับผม พด โอ้ได้สีสันครับผม
โอ้ย ดอกนี้แห้งสวยจ้า จ้า
กำลังโพ
อืม พี่ไอ้
ความเอานี่สิเฮ็ดให้เฮ็ดได้หลายอย่างเกิดขึ้นใหม่อยู่ครับ
ใบตองต้นตูนโอ้ยเห็ดเป็นกอด่าง
อืมก็ด่างนอนเนาะ
ขนาดใบตองปกไว้เพิ่นยังเห็น ซิมจนด่างเบิด อืมจ้ะ ดอกนี้บ่ด่างจ้ะ ดอกก็บ่ด่างจ้ะ อืมน้องหอกดอกแขวของมันนี่จ้ะ สิพอกันจักดอกเนาะจ้ะพี่น้อง
นั่นดีนั่น
ใส่
นั่น นี่ แม่นบ่
เมื่อกี้ก็บ่เห็นแล้วเนาะอ้ายก็สิทำให้ปะนี่
ห่วย พูด
เฮ็ดสันตินี่
เฮ็ดเลยเนาะ
เอ้ยเฮ็ดละงอกพร้อม
แม่น พาลงมาเลาะเบิ่งเฮ็ดเพิ่งเขาใหญ่เด้อครับผมแถวป่าย่าง
นี่อ้ายอ้ายเห็นแล้ว
ใช่ล่ะ
เด้อ้ายไปไปนี่ดูพวกง่ายนั่นนี่
โอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
มัน
เอาได้ไหมเนี่ย
เป็นไปถ้าเขาหรอบ่
อ่าจังหวะ แกงได้อยู่ละ
ได้ตัวละครับผม
แกงได้อยู่จ้ะ
เก่งได้ครับผม
อาด ดอกนี้ยังคักอ้าย
โอ้ย
เอ้
เอ้ยท้องมึงเนี่ยครับเดี๋ยวหุ้ยเด้อครับ
ย ดอกนี้ทองเหลืองงามเนาะ
แม่นครับผม
จ้าโอ
ปุ่นน่ะเอ้
้
ย
ดอกขนาดกำลังจะตายเลย
กำลังตะออกบ่
แม่น
โอ้นี่ครับผมอีดอกครับผม เป็นตาฮักกระดอก เก็บเล็กๆโอ้ยจูมเพิ่น
เอ้ย จ้ะ เอาเห็นละโง่ว่าย
แม่นบ่
แม่น
โอ้แม่นตัวครับผม
สองจูมจ้ะ สองจูมจ้ะเห็ดละโงกสีส้มหน่อยเนาะ
แม่นครับ
อยู่ตัวฟังเลย
ตัวฟังหวย
จ้ะ นี่อ้ายอีกดอกนึงอ้าย ว้ายดอกนี้งาม
งามแห้งบ่
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยพี่น้องผมมัน
งามแห้งอ้ายงามแห้ง
เมื่อกี้เขาจะเห็นเห็ดดอกงามของเขาเด้อครับผม
เอาเลยบ่
เอาที่จ้ะ
เอ้ย โอ
โอ้
้
ย
ย เห็ดเผิ่งเขาแง่ได้เก็บอีกแล้วจ้า
เป็นแปลวเป็นแมงเลยเนาะ
โอ้ยงามแห้งงามแห้ง
อ่ะขึ้นมารอเบิ่ง เห็ดละโงกอยู่คือเก่าครับผมแถวป่าย่างโอป่าบ่าครับผม มาหันในลงป่าย่างไปเบิ่งเห็ดเพิงเขาเด้สามสี่ดอกครับพี่น้องผม โอ้งามนี่ครับบัดนี้
เหลือซ้ำนี่บ่อ้าย
สิแม่นนะ จิ้มรอบๆนี่เด้อ ดอกนี้เป็นตารุดเด้อนะ หากใหม่หัด ดอกเพิ่นนะหน้า โดยตรง เอา
อืมหยุดก็บ่เป็นหยังดอกเราบ่ได้กินดอกอัน
บ่
จ้า
<laughs> แม่นบ่แดงๆ
แม่นแล้วเนาะอ่ะ
โอ้เรียงแถวเลยครับบัดนี้
อ่าแม่บ่านี่พอแล้ว
ละโงกแดงเรียงแถว
อ่า
นี่ครับผม
อ่านึกว่าสิมีสองดอก
ผู้
ว่า
ผู้เขาไปไหนผมครับบัด
นักเรียนเข้าแถว
เอา
เข้าแถวห่างๆ
ไปจิ้มแล้วครับผมบัด
อืมเขาก็พอเป็นแถวคือเก่าจ้าเขาอยู่ปะลางก็ได้เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่า
แต่ก็จักสิหลายปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ลุ้นน้ำกันไปแล้วครับมื้อนี้
มีดเอามาสองเด้อจ้ะพี่น้อง มีสั้นกับมีดมีดยาว
กันเรื่องไว้มองได้มองนึงน้ำเนาะ
<laughs> แม่นกับกัน ถ้าได้ใบไม้ตองใบตองสูงๆแล้วไม่กิ๊กสิเคลียร์สิเอาใบสิเอามีดยาวเคลียร์ ถ้าตัดขาเฮ็ดอันนี้ จะมีดสั้นจ้ะเพราะว่ามีดสั้นคมกว่ามีดยาว มีดยาวไม่ค่อยคม จ้ะเต็มกำเลยจ้ะ
พุ่นอีกเด้
แม่นอยู่ให้ว่างก่อนจ้า อีกอยู่ กิ๊กใส่กระตาก่อนอายเพราะว่าเต็ม
นี่กำลังพ่นหน่อยๆเนาะ
ยังคือกัน
ฝนเร่งหลายบ่เฮ็ดดอกบัวใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ
ฝนดีกิก บานบ่นะ
ทุ่มก็มี
นี่ครับผม
จุ่มก็มีนี่ดิ
ไปละโอ้
นี่จุ่มสวยๆเลย
เพิ่นไม่เจอเลยจ้ะ
เอ้า นี่อย่างอายพยายามมาที่เราไปเติม มันบังมันใหญ่ได้มันใหญ่จะหายเด้ จ้ะ อันนี้เอานะคะแกงแซ่บๆจ้ะ โอ้ไข่ก็มีจ้ะพี่น้อง อืมคือมีหลายหลุน
ไข่ละโงกแดงก็สิมาประมาณนี้แหละครับ
มีหลายหลุนแท้ทั้งไข่ทั้งตูมทั้งบาน
มันก็สิออกไปเรื่อยๆป่ะจ๊ะ
เนาะอนาคตเด้เนี่ยออกหลายคือเห็ดเผิงขยุหน่อยเนาะ
แม่ แม่ อู้จะออกหลายคือเห็ดเผิง ใส่หลายเลยแล้วเห็ดละโงกแห่งเด่นชัด
แม่เอฟซีแห่งสั่งเห็ดละโงกอยู่ หลายคนอยู่ <laughs> เก่งหาบ้านใดอยู่จ้ะ หาบ้านใดพ่อเนาะ
แม่นบ่
นี่นะนั่นน่ะนี่ นั่นละจ้ะ นี่ดิอ่ะทั้งจุ่มทั้งไข่เอาไข่ก่อนเด้อ ทั้งหลังผูกก็ขึ้นหอดอยู่จ้ะแต่ว่า บ่ไหวเนาะ
ผัก ผักขาน้ำก่อนครับผม
บ่ไหวพี่น้องไก่ทางลำบากแห้งแห้งเลยจ้ะ
ฝนตกแห้งเละครับผม
จ้ะ อ่ะ สามใบเถา โอ้ย
ช่างมัน
อืม สามใบเถา
เพราะว่าหากใบหากไม่หลายแห้ง
หากงาหากหลาย สามใบเถาสีเหลืองจ้ะ จ้าสวยๆเลย
มาดอกนี่ครับครับ
อ่ะยังงามยังหลงเหลือจ้ะ
โอ้ดอกงามๆสำเนาะ
งามแตะดอกจ้ะอ้ายขาบ่งามปานใดจ้ะ
เฮ้ย
นี่
บ่พูดอยู่ทางดอกนุ่มมัน เอาดอกนุ่มนี่ก็คิก เห็ดผึ่งเขา
เป็นคนละดอกโอเค
แค่นครับผม
งามอยู่เนาะ
งามครับงาม
ฝนจะตกอีก
โอ้ย เป็นคู่กันอยู่เห็นปะ
เห็นจ้า อาด งามแฮะ อ๋อ
เป็นคู่
ได้และบ่
คู่
ปาด
ได้งามแฮะโอ้ยฝนบานเบิดพี่น้องบ้าน
ปาดพี่ วันนี้หลุนเต็มตา หลุนเต็มตาไง
ฝนก็ตก
ลายๆเลย
ฝนก็ตกลิ้นบานนี้
ดูสิเอาได้บ่
โอ้ฝนได้มาหลายมื้อครับผมเอาได้ตัวนี้
ทองขาวอยู่นะ
ทองขาวอยู่คุณครับผมมีแต่ดอกใหญ่ๆบาน
ทองขาวอยู่จ้ะ
โอ้ย
นี่ก็ทองขาวอยู่จ้ะ หมวยก็ที่เต็มตาแล้วอ่ะ
<laughs> นี่เด้ เอ้าเอาได้อีกครับ
ดอกขาวอีก ดอกขาวบ่ ขาวน้ำโมบ่ขาวอยู่ตะละ
ขาว เอาได้ครับผม
จ้ะ
พูดตาสองพี่น้องบาน
<laughs>
เต็มไปด้วยเฮ็ดบานใหญ่ๆบาน
นี่ดูดอกจุ่มบ่เนาะ
ใส่
นี่ มันตัวละอายดอกจุ่ม จุ่มหน่อยๆเฮาเฮาปลากันผู้สองเหมือแม่นบ่
อืม แม่
สองเหมือหรือสามเหมือเฮาเว้นสองเหมือเนาะ
แม่
อืมเห็ดพึ่ง ติ้ว
ฝนนี่ก็ย้านแต่บ่ได้ตกโอ้ย
จ้ะ
เบิ่ง
อุ้ย
สมาคักแท้บาดนี้
มาโพดเทเฮ็ดผลข้ามดอกป้า
โอ้ยขา
ค่ะ
มึงแน่ครับ
อุ้ยท้องกระเดืองก็ละอาย
อืม เอา เอาเขาไปล้างเอาอีก
ซ้อมอีกอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับผม
ป้าอุ้ยเต็มกำเลยจ้ะพี่น้องใหญ่ค่ะ
โอ้ยเอ้ยมันดอกนั้นอะไรบ่
ยังไม่รู้เลยดูก่อนโอ้บ่ได้เด้อไง
อืม
กินแสบกินหัวพี่กินกระเบิดให้ไปเพิ่นกินจ้ะ
แม่นเป็นเชื้อไปครับเพิ่น
จ้ะ เอา สีส้มจ้ะ อุ้ย พอกันแล้วจ้าพาดคือดอกไงแท้ไอ้
โอ้ย บานนี้เป็นหนองดำครับผมเห็ดผึ้งดำ
อุ้ย เอาเลยดิ
โอ้ยเอาเลยจิก บานนี้เนี่ยครับ
อุ้ยเป็นหนักดอกเป็นไร
จะหล่มบ่
ทองบนขาวอยู่แล้วจ้า
โอ้ยดอกใหญ่แฮงเนาะ
ดอกไงแฮะ
เป็นจุ่มด้วยครับที่นี่นี่ นี่ครับโอ้ พูด
ตาไม่กี้คือสลาย
คุณไหนข้างหลังเมื่อกี้เอาส่วน
อายเป็นคนผาย
มันได้ข้างหลังคุย
เต็มแล้วนี่ เอาจ้ะใส่กระตาเรียบร้อยละ จ้ะ อยู่กีดกีดเนาะ
<laughs>
จ้ะ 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 อีกจ้ะ
เปียกฝนหมด
เป็นว่ามีโฮม อีกจ้ะ สองจ้ะ โอ้ใบตองก็ได้ อืม หาหอมไว้
นี่
จ้ะ โอ้รุ่นนี้ค่อยแน่ รุ่นน่ารัก
<laughs> มินิลงไปอีก
ปาดขาเพิ่น
ฟ้าห้องหึมๆเนี่ยเนาะฝนตกริน
เมื่อวานแม่นเฮาแม่นจ้ะว่านเฮาเก็บเห็ดอันบดดินอยู่หลังภูเนาะ
แม่น
ว้าวลิปสติกไอ้
<laughs> จักหลอด
สี่โล
นั่น
แนมเห็นอยู่นี่สี่โลอ่ะ
นั่น อ้าว
เอ้า
สี่สหาย
ที่จะหายเอ้า
เอาเลยกิ๊ก เก็บมัน
เหยียบต้นไม้ไปก่อน <laughs> จะเด้งกันไป
ดีดดองขึ้นมาอยู่ติ
ดีดดีดเข้าไปเต็มจอเลยเลย
เก็บเร็วผสมหน่อยไปครับ
อืมพอได้มีสีสันในกระตา
แม่นครับผมงามได้ครับกระตา
เดี๋ยวเรามองห้องปฏิใส่นี่ละจ้ะ
แม่นครับเห็ดละโงกใส่กระตาหน่อยครับ
ให้มัน สวยๆ
เห็ดกอครับผมนะ
จ้ะ
เห็ด ดอกใหญ่ๆมาใส่กระตาใหญ่ครับผมมื้อนี้
นี่จ้ะ อืม
เพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่ครับผม
โอ้นึกว่าแม่นเฮ็ดละโงกกันเลย นี่จ้าผงเขาแค่นี้จ้ะ โอ้
อืม
มาหลายแท้หลังขาเพิ่น
ทองงามเลยครับ
ขาวอยู่เนาะ นี่จ้ะ จ้ะ อาด งามแท้ไอ้
โจมเป็น
จ้ะจ้ะจ้ะ
เลยอีกสาม
จุ่มคน
มันติดกันบ่
จังไง อึบบ่บ่ติดไอ้
โอ้ย
เพิ่นบ่ติดแต่ว่าเพิ่นเอา จุ่มกันนะ
คนนะครับผมสาม
สามสวยๆเลยจ้า
คนอีกกิ๊ก โอ้ย
ดอกบักใหญ่เลยนี่ไอ้
นี่ครับ ดอกคนบ่ธรรมดาคือกันเลยครับ
ได้บ่เนาะทองเลยเนาะ ทองได้บ่เนาะทองนี่หลุนเด้อเด้อพี่น้องอึ๊บบุ้ย
ได้บ่
ขาวอยู่ได้หลาย
โอ้ย
แกงได้เนาะ
แกงใหญ่ครับผม
ฟาด
เต็มตาปลูกเลยครับพันรุ่นนี้
จ้ะ
นั่นครับผมเพิ่งเขาแค่นี้ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเลยครับผม
นี่จ้ะ
พุ่นเต็มตา
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ย
ท่านได้หล่นท่านได้หล่น
ท่านได้ลดเนาะ
จ้ะ โอ้ดอกอีกดอกหนึ่ง
สองเลย
ได้บ่เนาะสองบ่
สอง โอ้
โอ้บ่ได้อ้ายนี่
ยตัวนั้นบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะไปเป็นเชือก
เป็น เป็นเชือกตัวนะครับผม
ไปน้ำกันนี่ล่ะ จ้ะ อืม
แบบใหญ่ <laughs> โอ้ยใหญ่งาม
ว้าย ใหญ่นะขนาด อุ้ยใหญ่นะหมันแห้งไอ้เอ้ย
พูดนะ
แข็งแกแด เอ้ยดอกนึงจ้ะ
โอ้ยดอกนี้งามด้วยครับ
จ้ะพอดีเลยจ้ะ อืม
มื้อนี้มันให้เพิ่งเขาแขนลายเนาะ
ลายเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
พูดตาใหญ่จน
สิเต็มเต็มแล้ว
เต็มแล้วครับนี่ <laughs> ถือว่าเต็มแล้วเนาะครับ
เต็มแต่ยังไม่น้อย นี่ดิลองอะไรวะ
อะไรวะ
โอ้ยบ่ได้ไอ้ใบมันก็หูนี่
โอ้
บ่ได้เป็นเชือกเป็นเชือก
เอาเป็นเชือไป บ่ได้มาหาเพิ่นสองมื้อครับผม
โอ้พี่ไอ้ไอ้ไอ้
แต่ละ
โอ้คูนี่
โอ้ยไม่
อ้าวว่าคู่นี่จะเอาได้ป่ะเนี่ย คืองามแท้คือใหญ่แท้ เบิ่งจานสองใบ
เห็นนะ
ลุ้นกันเบิ่งพี่น้องสิเอาได้บ่
อุ้ย อะไรบ่เนาะครับ
อีสองสีขาวบ่เนาะ
แต่ทองขาวๆเอาได้ครับเพิ่น
เป็นตาขาวอยู่ได้ละอ้ายเพราะว่ายัง
โอ้ยขาวขาว
ใบยังแข็งแก่เด้ ขาวจนพูนเนาะอ้ายเนาะ
ดอกก็ยังแข็งครับผม
โอ้ย
ปึ๊บ
เอ้ย
โอ้ยได้ทั้งสองเด้อครับ
โอ้นี่คือพอตะของใหญ่ๆ <laughs> ของใหญ่ของใหญ่ น้องดำไอ้น้องดำนี่นี่ นี่ ดอกงามอยู่ดิอันนี้
ก็อยู่หกถนนดำเนาะ
โอ้โอ้โหกระซ่าหน้าดอกงามงาม น่ะ
พูดนะ
พี่พี่นี่
โอ้ย
นี่อีกจ้ะ
ขายาวเนาะ
โอ้ย เอาให้พี่อีก
ต่อไปก็ตาหน่อยก่อน ตาใหญ่ก็เต็มแล้วนะจ๊ะอู้ขา
ขายาวเพิ่นอยู่หกเนาะ
แม่นจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อืมอีกจ้ะ ท้องขาวได้อายน้องดำ
แล้วก็ขางามเนาะ
ขาก็งามแน่นอิงติ่ง อืมนี่จ้ะ ปุ้ย แน่นดีแฮะ
นี่จ้ะ
ขายาวดี
จ้ะ
น้องดำก็
นะ
ห่างอยู่เนาะนี่เนาะ
จ้ะ เอาเห็ดละโงกตัวนี้อ้าย โอ้
โอ้ดอกคือแฮง ดอกหน่อย
ดอกหน่อยแห้ง
ไม่ใช่ได้ถอดแล้วเลยบ่
ถอดเลย
ถอดโบกก็เลยเนาะ
แม่นจ้ะ ถอดตะขาเลย นะ
อืม
จ้ะงามอยู่สีเพิ่น
จ้ะ
ตัวสีคืออยู่เนาะ
คืออยู่จ้ะคือบ่หันจักหน่อยบ่หันได้ถอดเอาเลย
นี่ รุ่นนี้ มินิโอ้
<laughs> นี่ ในสองอันนี่ละอันนี้ก็หน่อยละเอาเป็นเชือกซะนี่
หักขนาด ไปไปเป็นเชือกจิกนี่มันเบิ่งเฮ็ดเปิดเขาดงบ่ เอาได้บ่
เบิ่งบ่บ่เอาบ่เอาเลยได้นี่ บ่เบิ่งเลยเอาเลย
เอาเลยเนาะ
เอาเลยจ้ะ
เอ้ย
อืมไอ้ดำแล้วใหญ่
ใช่ล่ะขามันอยู่ใช่ล่ะ
หาขาบ่เห็น
โอเคโอเค โอเคหาขาบ่เห็นแต่ละ อือ สามสวยๆจ้ะ
เก็บนี่เราจะพาเมื่อหน่อยเนาะ
นี่ครับผม
เมื่อกี้ก็ได้ใส่ถุงแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ
บางดอกก็บ่ได้ทายให้เบิ่งเด้อจ้ะ
นี่ครับผมเก็บเลย
เดี๋ยว ผึ้งนกยุง
ครับผมเอาเอานี่กระตาใส่ในกิ๊ก นี่เอาต้นดำใส่ในหัน แม่น ไปครับผมมันสิพาอวยกลับครับผมเต็มซองตาใส่ถุงครับผม เพราะว่ากระตานั้นดอกใหญ่แห้งครับผม ไปเฮ็ดดอกใหญ่ๆครับมัน
อืม
ดอกงามเนาะ
โอ้
เยี่ยมน้ำทางเมื่อครับผมบัด
อืมต่อ
ที่ได้ดอกนี่กี้ไม่หันหลังนี่บอก
ไม่ใช่ล่ะ
ไปไหมเถอะ จุกจุก
น้ำนั่นเนี่ย
น้ำหมอน้ำขอมหมอ
น้
ซิวๆน้ำขอม
ำบ่ ชิวๆแล้วตะกล่องอ่ะ
แต่กองบริจกน้ำ
อยากดูให้
เห็นละ
อู้พี่ไอ้
ได้บ่
ป้าหลาย
อ้าว
หลายหลายหลาย
บานแล้วที่
เนื้อถุงแล้วเดี๋ยวเอาถุงใหญ่แล้วเอามาใส่
แม่นบ่
ถุงนี้เต็มแล้ว
ทำไมเอาถุงไหม
เอา
เฮ้ย ปลาเพิ่นขึ้นภูเนาะ
<laughs> เพิ่นจุดบาน
เนี่ยคือเก่าเนาะตอนเอาเนี่ย แต่ก็บ่ได้เหลือทุกโฮมเนาะไอ้เนาะบางโฮมก็บ่เหลือเนาะ
แม่นครับ
นี่
เอาเอาดอกง่าย
จ้ะ แสดงว่าโฮมนี่พี่น้องเพิ่นบ่เข้า
สู้โฮมแถวได้หลายยังบ่เหลือเนาะ
แม่นจ้ะ เอาดอกนั้นบ่
นี่เอาดอกนี้
อืมจ้ะ
อันดอกข้างกัน
ดอกนี้เอาไว้เพื่ออัดบ่บ่งาม นี่
เก็บไปเลยครับผมหกแห้งเข้าไปบ่ได้ คนไม่ขี้ขี้มุนเข้าไป หาทางเขายังบ่ได้ <laughs> นี่ครับเก็บไปเลยได้กิก หกแน่ได้ครับผมผม ปลาสองมือบานเบิดครับผมแต่ก็ยังบานงามนะครับ
งามจ้ะ
อ่าครับผมมาเบิ่งผลงานเลยครับผม ที่ภาคกบาทครับผม ผลงานหาเห็ดปลาล่าง ปลาล่างครับผมของบ้านหนองเม็กตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเด้อครับนี่
คือเก่าจ้าสุดยอด
ยกโปเลย <laughs> อาจจะมีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆนะครับม่วนกับตาใหญ่นี่ครับผม
วันนี้มันจะใส่บิ๊กๆจ้ะ
แม่นครับผม ไปเบิ่งใกล้ๆครับผม
จ้า หล่นสองตะกาได้ใส่ถุงหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แต่หล่นได้ไงจ้ะพี่น้อง วันเสาร์เขาโฮมเฮ็ดกอกะถือว่าหมานเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
วันนี้เราจะหมานเฮ็ดกอแดง เฮ็ดกอแดงเฮ็ดเผิงขาวเผิงไข่ด้วยค่ะอยู่ข้างล่างเนาะ
แม่นครับผม
กะเฮ็ดละโงกเฮ็ดเผิงเขาดงเขาก็ได้บ่หลายจ้ะมันนี่เพราะว่าเขาบ่ได้เข้าไม้เพิ่นปานไหนเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็เริ่มไหว้เริ่มออกห่างแล้วล่ะจ้ะ ก็หมานสุดๆก็ เฮ็ดเผิงเขาแค้นเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดเผิงเขาใหญ่หมานไปสี่ดอกบ่เฮ้ย สี่ดอกเนาะ
แม่นครับประมาณประมาณครับผม
เพิ่งเขาใหญ่พวกกิ๊กพาลงไปหาอยู่ป่าย่างหน้าจ้ะพี่น้องได้สี่ดอกน้ำฟังหอยฟังหองเนาะ
แม่นครับผม
อยู่ข้างล่างเพิ่งเขาอยู่กลนๆกันตา เฮ็ดขาวแค่ในหลายแห้งจ้ะมีแต่ดอกใหญ่ๆใส่บิ๊กๆเนาะ
แม่นครับผม
ในถุงเขาก็เป็นเฮ็ดผึ่งดำด้วยจ้ะผึ่งข้าวกำผึ่งดำผึ่งขาวผึ่งไข่ดอกบ่ได้เก็บให้เบิ่งจ้ะมีกิ๊กย่างคนละหม่องกับพอกิ๊กก็เก็บเลยจ้ะ เฮ็ดผึ่งนกยงกับแบบขายาวๆเลยเนาะ
แม่นครับผม
ถือว่าสุดยอดคือเก่าจ้ามาเนี่ย จ้าผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้าเป็นคลิป เป็นคลิปของวันที่สี่เนาะค่ะสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ